พลังเพื่อนครับยิงเลยครับลูกนี้ฉลับบล็อกครับ ยังตามเก็บไว้ได้ครับเจมส์ ออกมาให้ที่อุ๋ย โดนตัดแล้วครับพลังเพื่อน สน เอาแล้วฮะเอาแล้วฮะตามมาแล้วครับ2-1ครับนาทีแรกเลยฮะ พลังเพื่อนครับ แม่ผมไม่ทราบนะว่าเบอร์อะไรยิงนะฮะ เอาแล้วฮะ พลังเพื่อนตั้งเตะขึ้นมาครับ ออกไปทางขวาครับ เพื่อนกลับมา โน้ต กลับมาตั้งกันใหม่ครับพลังเพื่อน ค่อยๆเซตกันครับไม่เร่งแล้วฮะ เข้ามาไม่ดีแล้วครับ บอลมาที่อุ๋ย อุ๋ยตัดไปให้ปาร์ค มาปาร์คโดนตัดครับแต่บอลยังกลับมาที่อุลตร้าแมน เจม ให้มาที่เบิ้ล เล่นสั้นๆกับอุ๋ย เอาแล้วครับอุ๋ยพลาดครับ พลังเพื่อนตัดได้ครับแล้วกลับมาตั้งกันใหม่ที่แดนหลังเลยฮะ ยกขึ้นไปลูกนี้หม่งชงเข้ามาได้แล้วครับ สนเก็บไม่ได้ครับ ตัดมาใหม่ครับอุ๋ยเข้ากลางมาไม่ดีเหมือนกันครับตอกส้นกลับมาเลยครับ ถึงเซนเตอร์เลยครับพลังเพื่อน เซตบอลขึ้นไปใหม่ครับ เข้ากลางมาโน้ตเบิ้ลออกมา สน ออกซ้ายมาครับ เบอร์3เป็นแดนครับ โน้ต ออกไปทางด้านขวา ตัดมาไม่ดีนะครับเบิ้ลแทงมาให้ดนเจ้าตาครับอ่านเกมดีครับออกมาตัดออนออกข้างไปเลยครับเป็นลูกทุ่มของทางอุลตร้าแมนครับ โดนทุ่มกลับไปที่อุ๋ย อุ๋ยยิงเลยลูกนี้มาบอลมันแรงข้ามคานออกไปเลยครับ ตั้งเกมมาใหม่ฮะ ต้าออกมาที่เซนเตอร์ครับ ออกมาทางด้านซ้ายแดน แดนหาเพื่อนขยับครับตักมาให้ดน โดนเล่นกับสนครับ เบอร์ลูกนี้ไม่ดีครับบอลออกข้างไปเลยครับเป็นลูกทุ่มของทางอุลตร้าแมนครับ นนทุ่มมาให้ปาร์คครับ เบิ้ลกลับไปที่นน จะยกลูกนี้ไม่ดีครับ พลังเพื่อนทุ่มขนานเส้นขึ้นมาครับ ปรับลูกนี้ครับโอ้ระวังกันนะครับเคลียร์ออกไปเลยครับ ทุ่มเข้ามา พลังเพื่อนครับกลับมาตั้งกันใหม่ครับโน้ต อ้าวไม่ดีนะครับติดดน สน เล่นกับโน้ตสั้นๆครับโน้ตพาขึ้นมาออกทางด้านซ้ายแดน แดนเจออุ๋ยเข้ามาเร็วนะครับ อุ๋ยได้บอลไปด้วยครับขนาดมาครับน่าจะให้เบิ้ลแต่ไม่ผ่านครับ พลังเพื่อนตัดขึ้นมาใหม่นะครับ มาแล้วครับปาร์ค ปาร์คชะลอครับรอเพื่อน มาที่นนท์ ออกไปที่อุ๋ย อุ๋ย เล็งแล้วไปออกมาให้เบิ้ลเบิ้ลพิงอยู่ หมุนกลับเข้ามาแปะมาให้อ้าวปาร์คจับบอลไม่ดีครับ แต่ยังได้อยู่ครับบอลอยู่ที่นนท์ยกมาติดแดนครับ อุ๋ยเก็บได้ครับ อุ๋ยคืนหลังไปให้เจมส์ เจมส์พาบอลหนีขึ้นมา ยังไงครับ เป็นทัดบอลครับได้ทุ่มครับนนท์ทุ่มเร็วเข้ามาที่ดน โดนพาเข้าซ้าย อย่างไวยิงครับเข้ากลางมาเบิ้ลกดด้วยซ้ายลูกนี้แม่ บอลออกหลังเลยครับไม่ตรงกรอบฮะลูกนี้ ขึ้นมาแค่2คนเท่านั้นครับได้จบด้วยฮะ ตั้งกันใหม่ครับ ต้าออกไปทางขวาครับพลังเพื่อน พลังเพื่อนค่อยๆขยับเกมขึ้นมาครับ เล่นกันสั้นๆนะเคาะหาช่องครับ เคาะกลับมาตรงกลางครับ เข้ากลางมาให้โนแล้ว ออกไปที่ตน ดึงหาเพื่อนดึงมาเองสวยครับ จะแหวกสามไม่ผ่านครับโดนลองได้แล้วเคลียร์ออกข้างมาเลยครับ เป็นลูกทุ่มของทางด้านพลังเพื่อนครับ ทุ่มกลับไปที่เซนเตอร์แล้ว พลังเพื่อน ยกขึ้นมาลูกนี้เจมงสกัดไว้ได้ครับ ยังเป็นลูกทุ่มของทางด้านพลังเพื่อนครับ ทุ่มเข้ามา เอาละครับยกมาลูกนี้ทันไหมครับเบิ้ล ตาอีกแล้วครับอ่านเกมออกมาตัดไว้ได้ฮะ เปลี่ยนตัวครับ แล้วฮะพี่ชัยครับ จะลงไปแทนเบิ้ลครับ พี่ชัยยกลูกนี้ปางยิงสวนกลับมาแม่ โดนใต้บอลไปหน่อยบอลมันเลยเหินข้ามคานออกไปไกลเลยฮะ ตาครับตั้งเตะออกมาจากเขตประตูครับพลังเพื่อนโยนขึ้นมาลูกนี้ แรงครับมาออกหลังมาเลยครับ Ultraman ก็ไม่เร่งครับเพราะว่าตอนนี้ประตูทีมประตูนำอยู่2-1ครับ เจม เปิดยาวขึ้นมาพี่ชายเก็บได้แล้วครับยังไงลูกนี้ต้าครับออกมาตัดไม่ได้ครับ โดนเล่นให้แล้วครับพี่ชัยมาที่โดน โอ้โหโดนหนีมาสวยลูกนี้โดน แล้วต้ายังเซฟไม่ได้ครับ ผู้รักษาประตูเจ็บครับ ใช่ครับเบรกเกมก่อนครับเบรกเกมก่อนเลยฮะผู้รักษาประตูเจ็บครับดูเพื่อนได้เลยครับกำลังเพื่อนครับเอาน้ำไปดูเพื่อนกันเลยฮะ เชิญเลยครับ ไปเลยครับดูเพื่อนก่อนเลยฮะ ออกมาตัดลูกที่ได้โดนยิงครับเจ็บเลยฮะข้อมือ อ๋อโดนที่ปากเลยฮะ
Me gusta tocar guitarra, me gusta cantar el son. El mariachi me acompaña cuando canto mi canción. Me gusta tomar mis copas, aguardiente es lo mejor. También el tequila blanco con su sal le da sabor. Ay, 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 mi amor. Ay, grito de mi corazón. Ay, ay, ay,
แล้วพลังเครื่องขึ้นมาใหม่ทางขวาครับเข้ากลางมาฮะ อุ๋ยตัดได้ครับบอลมาที่ปาร์คเล่นสั้นกับอุ๋ย ปาร์คแทงออกมาพี่ชัย ดึงช้าครับกลับมาตั้งกันใหม่ครับบอลมาที่เจมส์ เข้ากลางให้ปาร์คครับ นี่ฮะค่อยๆเล่นค่อยๆเฟกกันแล้วครับ นนท์ ยังคึงอยู่ผ่านไปได้ไหมไปได้ด้วยครับนนท์ โอ้โห นนท์โดนลูกนี้ครับรวบเลยฮะ ยังไงครับ เปลี่ยนตัวครับ เปลี่ยนสามประตูครับไม่ไหวฮะ โตต้าครับ ฟรีคิกครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับผู้รักษาประตูใส่ถุงมือแป๊บหนึ่งฮะ ครึ่งหลังเหลือ10 นาทีแล้วฮะ ที่บอลเป็นพี่ชัยครับ จะมีลูกสูงหรือเปล่าฮะลูกนี้ พี่ชัยยกให้เจ้าโดนลูกมันโหนไปครับลูกนี้โอ้เลยไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่ฮะ ลูกตั้งเตะของพลังเพื่อนครับ มองไกลแล้วออกมาทางขวาเลยฮะ พลังเพื่อนเข้ากลางมาครับ จบเล่นกับสนนะ ลูกนี้ติดเจ้าปาครับแต่ยังได้ทุ่มครับพลังเพื่อน ยกมาลูกนี้ไม่ดีนะครับปาร์คตัดได้ปาร์คเล่นกันกับพี่ชัย พี่ชัย ยังโดน ยังไปได้ครับ ตรงนี้ทำได้ดีเลยฮะยังได้ลูกทุ่มครับของทางอุลตร้าแมนนะ ทุ่มโดยเจ้านนท์ครับ โดนทุ่มมาให้โดน แค่ลูกนี้จับไม่ดีครับบอลออกหลังออกข้างไปฮะ พลังเพื่อนทุ่มเร็วมาเลยครับ ลูกนี้เจ้าเจมส์อ่านเกมได้ดีครับลูกสกัดออกข้างไป พลังเพื่อนขึ้นมาใหม่ครับ ติดเจ้าโดนครับ ปาร์คเล่นสั้นกับอุ๋ย อุ๋ยออกมาที่พี่ชัย โอ้โหพี่ชัยแม่ไปได้ด้วยครับ คืนมาให้อุ๋ยยิงเลยลูกนี้ ว่ามันออกหลังเลยฮะ ตั้งเตะมาครับพลังเพื่อน ยกขึ้นมาทางซ้าย แฮนด์บอลหรือเปล่าฮะแฮนด์บอลนะครับ เจมมองแล้วยิงลูกนี้ครับแม่ไม่ตรงกรอบครับ เปลี่ยนตัวครับพลังเพื่อนครับ แต่ขึ้นมาครับพลังเพื่อนยกยาวๆขึ้นมาลูกนี้โอ้โหเจมเคลียร์ลูกนี้ แม่แรงทีเดียวเลยฮะ ตั้งเตะมาใหม่ครับพลังเพื่อน ออกขวาครับ ขึ้นมาแล้วครับทางด้านขวาพลังเพื่อน มองหาเพื่อนแล้วโยนขึ้นมาลูกนี้ แม่เหมือนมีฉลับครับยังไงทุ่มอยู่ครับพลังเพื่อน โดนหมุนครับ ข้ามไปทางขวาครับ ยิงลูกนี้ติดครับขึ้นบอลมาที่พี่ชัยครับ พี่ชัย แทงลูกนี้ให้โดนทันไหมไม่โอ้โห ยังได้อยู่ครับพาบอลมาแล้วครับ พลังเพื่อนมาคนเดียวครับเก่งด้วยซ้ายติดเจ้าอุ๋ยครับ ได้เป็นลูกเตะมุมครับพลังเพื่อน เป็นสั้นเลยครับ ยังไงครับอุ๋ยตัดได้ครับ อุ๋ยเตะอัดฮะได้ลูกทุ่มครับอุลตร้าแมน อุ๋ยทุ่มไกลไปเลยครับแม่เจ้าหนุ่ม ดีครับลูกนี้ ออกข้างครับพลังเพื่อนได้ทุ่มขึ้นมา เข่ากลางมาครับพลังเพื่อนยกลูกนี้แม่มันแรงครับออกหลังไปเลยฮะ เปลี่ยนตัวครับ นนท์ครับ ดนฮะ ดนออกครับที่ลงมาเป็นโบสครับ เจมโยนขึ้นมาลูกนี้โอ้โหไม่ตรงเพื่อนครับออกข้างไปเลยฮะ พลังเพื่อนทุ่มขึ้นมาครับ กลับไปที่เซนเตอร์ครับ มาให้ที่ โนตยกลูกนี้ทันไหมทันด้วยครับ เก็บได้ครับ ลูกนี้เตะยัดเข้าไปครับ ทัดบอลครับลูกเตะมุมครับ เอาแล้วครับเราเพื่อนจะเตะมุมเข้ามาลูกนี้โยนขึ้นมามง เกียร์ออกมาได้ครับนนท์ แต่เราเพื่อนยังได้อยู่ครับ ยิงด้วยซ้ายลูกนี้แม่ติดเจ้าปาครับปาได้กับโบ๊ทมาให้พี่ชัยมาให้พี่นนท์ เจม ออกทางด้านขวามาเลยครับอุ๋ย ขึ้นมาแล้วครับ แทงมาให้ปาร์คได้ไหมแม่ไม่ผ่านครับ มีตัวเข้ามาซอได้ทันนะ พลังเพื่อนครับขึ้นมาใหม่ครับโนดยิงลูกนี้โอ้โหเข้าไปเลยฮะ โอ้โหเจ้าโนด กดลูกนี้หายเลยฮะ เอาแล้วครับตามตีเสมอแล้วครับพลังเพื่อนเป็น2-2ครับแต่เวลา5 นาทีสุดท้ายครับผมครึ่งหลัง เอาแล้วครับวิชัยแม่หยอดมาลูกนี้ ผู้รักษาประตูพลังเพื่อนรับสบายครับ เอาแล้วครับอยู่เพลินๆนี่โดนไปแล้วตีเสมอครับ2-2เราเพื่อนตักข้ามฟากมาครับได้ไหมแม่เก็บไม่ได้ลูกนี้ครับ ออกหลังด้วยครับไม่รู้ตั้งเตะทางอุลตร้าแมนครับ เจนยกมาลูกนี้อ้าวไม่ดีครับ สวนเก็บได้อ้าวแหวกมา ไม่ฟาวครับลูกนี้ ปาร์คพาบอลหนีมาครับปาร์คได้ไหมยังได้อยู่ครับปาร์ค อ้าวปาร์ค เสียแล้วครับแต่ตัวรองยังมีครับ ออกมาลูกนี้อ้าวเจไม่ดีครับ มาแล้วครับโน้ต ขึ้นมาใหม่ครับติดอุ๋ย ดีดมาให้พี่ชัย พี่ชัย ขอมาให้ปาร์ค คืนมาที่พี่ชัย เอาแล้วครับช้าแล้วครับ ตัดมาได้ครับพลังเพื่อน ตัวเล่นสั้นๆลูกนี้แม่ทำได้ดีครับเล่นกัน1-2มาได้ดีแม่ลูกนี้จ่ายไม่ดีครับ เปลี่ยนตัวครับ เบอร์8ครับ เอฮะ คุณต้องแม่ขึ้นมาที่อุ๋ยแม่ ลูกนี้จะจ่ายขนาดครับโดนสกัดไปได้ฮะ เปลี่ยนตัวครับ ตบออกครับเบอร์5ลงมาใหม่ครับเป็นเจ้าแก้วครับ อุ๋ยโยลูกนี้โบทเกี่ยวไม่ได้ครับ ด้านหลังระวังกันด้วยนะฮะ โบทฉกมาได้แล้วครับคือมาที่อุ๋ย อุ๋ยมีเวลาตั้งแล้วยิงลูกนี้พี่ชัยโอ้โห แม่ไปไม่โดนนะ เวลาผ่านไปเร็วครับเหลือ2 นาทีสุดท้ายครับก่อนถึงเวลาฮะ มากันใหม่ครับพลังเพื่อนครับ เล่นสั้นๆลูกนี้ยกขึ้นมาแก้วผู้โป่งโอ้โห เนี่ยยังกับบินได้แล้วเจ้าแก้วลูกนี้ เจมครับตั้งเตะขึ้นมาให้พี่ชัยแม่แต่มันแรงครับเข้ามือผู้รักษาประตูพลังเพื่อนไปเลยฮะ พลังเพื่อนนี่ไม่หยุดครับบุกต่อครับ เอาตัวที่3ครับ เล่นสั้นๆครับ สน โอ้โหสนพามาสวยลูกนี้โอ้โห โดนด้านหลังชัดเจนครับ เจ้าอุ๋ยนะฮะโดนใบเหลืองไหมครับ
We say nothing more than we need.
เอาละครับฟรีคิกลูกนี้ครับช่วงท้ายเกมครับพลังเพื่อน จะสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยฮะ พี่บอลเป็นสนครับ เหลี่ยมซ้ายเป็นสนครับเหลี่ยมขวาเป็นเจ้าโน้ตฮะ กำแพงสี่ครับ โน้ตวิ่งมาใส่ลูกนี้โอ้โห สามประตูปัดไปได้ครับ แม่ไม่ต้องเตะมุมครับกับพลังเพื่อนนะ ย้อนกลับมาหลังเลยครับ กดด้วยซ้ายลูกนี้ทำไมตรงกรอบครับ เอาละไปดูตั้งเตะจะเก็บประตูครับ Ultraman ครับ เอาละครับเพื่อเวลาบาดเจ็บของครึ่งหลังนะครับ2 นาทีฮะ ลูกนี้ไม่ให้เสียงแล้วแม่แต่ยังได้อยู่ครับพลังเพื่อน ขึ้นมาใหม่แล้วครับโน้ตออกขวาไปแล้ว มาแล้วครับ โน้ตแทงเข้ามากลางให้สนพี่ชัย สกัดไว้ได้ครับแต่สนยังได้อยู่ครับแม่คล่องเลยเดียวสน เอาแล้วครับปางตัดได้ ปาร์ค มาให้เจมโยกขึ้นมาลูกนี้ปาร์ควิ่งมาแล้วทันไหม พลังเพื่อนสกัดไว้ได้ครับเป็นลูกทุ่มของทาง Ultraman ครับ เจม มาให้ปาร์คกลับมาเจมเนี่ยยิงบดไปครับลูกนี้ไม่มีน้ำหนักสวนมาแล้วครับสนแปะออกขวาแล้วครับเอาแล้วครับ 3-3 ครับลูกนี้ มาที่แก้ว แก้วคืนมาสน โหแทงมาให้พี่ชัย ยังไงครับ อ้าวครับเดือดจากด้านหลังครับกรรมการชี้แจงนะครับเป็นลูกจุดโทษครับของทางอุลตร้าแมนครับช่วงท้ายเกมมาแม่ โอ้โหลูกนี้ผู้ชายทำได้ดีครับแหมใช้ความหนาครับบังแล้วก็ชากเข้าไปในกรอบครับและเรียกฟาวล์ได้ด้วยฮะ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ มาลุ้นกันครับจุดโทษลูกนี้ครับ จะหนีไปเป็น3-2หรือเปล่าครับลูกนี้ครับอุลตร้าแมน พี่ชัยครับเป็นคนสังหารลูกนี้วิ่งเข้ามาแล้วยิงอ้าวออกครับเอาละยังมีครับยังมีอีกเครื่องนึงครับพลังเพื่อนเอาละครับพลังเพื่อนสวนมาแล้ว ขึ้นมาแล้วครับเอาละฮะ อ้าวขึ้นมาแล้วครับ ตัดเข้ามาลูกนี้โดน สวนกลับมาอ้าวยังไงครับ เรียบร้อยครับ อ้าวมีดราม่าครับได้จุดโทษแต่ไม่ได้ประตูครับลูกนี้สวนกลับมาเป็นประตูเลยครับแม่ได้พลังเพื่อนหนีไปอีกแล้วครับเป็น3-2ครับเอาละ โอ้โห มีดราม่าท้ายเกมครับได้จุดโทษแต่ไม่ได้ประตูครับสวนกลับไปเสียประตูเลยฮะ พลังเพื่อนครับ โยนขึ้นมาอีกทีนึงผู้สาประตูตบไปได้ ยิงยัดเข้ามาลูกนี้ยังติดเซนเตอร์ครับแก้ว ได้ไหมนี่ครับเจมเข้ามาตัดได้ครับไปดูตั้งแต่จะเขตประตูครับ อุ๋ยเล่นเร็วมาเลยครับมาที่ A ที่ A ให้พี่ชัยครับ ขึ้นกลับมาที่ A โอ้โห ลูกนี้ฟาวครับเข้าช้าครับชัดเจนครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับฟรีคิกลูกนี้ จะมีเซอร์ไพรส์อีกหรือเปล่าครับแม่ จะตีเสมอได้หรือเปล่าครับ3-3ทีมบอลเป็นเจ้าเจมส์ครับ เจม วิ่งมาลูกนี้ยิงแม่ติดกำแพงครับ เอาแล้วครับยังไงฮะ ดูได้ด้วยครับ อ้าวโน้ต ยิงโอ้โห ลูกนี้แม่ ไม่ตรงกรอบครับ ขึ้นมาเมื่อกี้ทำได้ดีแล้วนะฮะ เจมพาบอลขึ้นมาเองนะครับเจมเล่นสั้นกับพี่เอกลับมาที่เจม เจมเล่นยากไปอ้าวแล้วครับสวนมา 4-1 ครับยังไงครับ เรียบร้อยครับโอ้โห แล้วกรรมการเป่านกหวีดเวลาครึ่งหลังเลยฮะเราเพื่อนครับชนะไป4-2ครับจะไว้ลงกลางสนามกันนะครับ